ผู้จะไปสู่สุคติได้เพราะรักษาศีลมิใช่การรับศีล สีเลนะโภคสัมปทา เกิดภพหน้าชาติหน้าคนนั้นจะมีโภคะสมบัติมากมายมหาศาลได้เพราะคนรักษาศีลมิใช่คนรับศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลจะไปสู่มรรคผลนิพพานได้ก็เพราะ คนรักษาศีล มิใช่คนรับศีล จะไม่ให้ดี เหตุนั้นเราต้องการอานิสงส์สามอย่างนี้ เราก็ต้องรักษาศีล การรักษาศีลนั้น ไม่จำเป็นจะรักษาตามตำราเรียนแบบเอาไว้หรอกว่าต้องรักษาข้อหนึ่งก่อนจึงไปข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า อันนั้นไม่จำเป็น ให้เราเลือกรักษาได้เลยว่าศีลข้อไหนพอจะรักษาได้ง่ายที่สุด เรารักษาข้อนั้นซะ การรักษาต้องมีเจตนา ที่เรียกว่าเจตนาห้างซี่รังวัฏามิ เราจะละเว้นในการทำความชั่ว อย่างนี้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  เราก็ละเว้นตามศีลข้อต่างๆนั้นไป สมมติว่า ผู้หญิงพวกเรานั่งจำนวนมากอยู่ในที่นี้ เคยรักษาศีลตัวโซลาไหม ไม่เคยรักษาแม้แต่คนเดียว มีแต่รับศีล สุราเมรยะก็ว่ากับพระเฉยๆแต่ไม่เคยรักษา ถ้าไม่เคยรักษาเนี่ยอานิสงส์ของศีลจะมีหรือเปล่ามันมีไม่ได้ งั้นเราก็จะรักษาศีลตัวโซลาเนี่ยซะ หนูจะมีคำถามว่า ข้าพเจ้าหรือฉันเอง ก็ไม่กินเหล้าเมายาอะไร ก็แสดงว่าข้าพเจ้ามีศีลตัวโซลาแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่มีศีล ศีลยังไม่มี บุญยังไม่เกิดขึ้นกับศีลเลย อานิสงส์ก็ไม่เกิดขึ้นกับเราเลย เหมือนกับคนว่าเงินในกระเป๋าเราอยู่ เรามีเป็นร้อยก็ตาม แต่เงินที่ไม่อยู่เนี่ย เราไม่เคยเอาไปค้าขายหากำไรอะไร ก็เท่าทุน มันก็ไม่ขาดทุนไม่เสียกำไรเพราะเงินเราไม่ได้จ่ายอะไร อันนี้เหมือนกัน ศีลตัวสุรา เราก็รู้อยู่แต่เราก็ไม่เคยไปรักษา ผลนี่เกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นไม่ได้ มันต้องมีรักษาคือเจตนาคือตั้งใจว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะรักษาศีลตัวข้อสุราเนี่ยให้ได้ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า คำว่ารักษาได้คำเดียวเนี่ย สมมุติว่ามีคนใดคนหนึ่ง มาพูดว่า ให้เธอกินเหล้าสักเกินหนึ่งขณะ จะให้ล้านหนึ่ง เอาไหม เราก็ปฏิเสธ ไม่ได้ ไม่ต้องว่าล้านหนึ่งหรอกสองล้านก็ไม่เอาห้าล้านก็ไม่เอาสิบล้านก็ไม่เอา เพราะกลัวศีลจะขาด นี่คือตั้งใจสัจจะไว้ว่าใครจะมาทำให้เรากินเหล้าไม่แต่กลืนเดียวคำเดียวให้เงินเป็นร้อยล้านเราก็ไม่เอา นั่นคือว่าผู้แน่นอนในศีล สัจจะในศีลมีความมั่นคง แต่เราจะทำได้ไหมล่ะ จะว่าเราตั้งสัจจะว่าจะรักษาศีลตัวโซลานี่แหละ ตั้งใจอย่างนี้แล้วก็ตาม ถ้ามีคนใดคนหนึ่งมาให้เงินเราเอาสักสิบล้านไหม จะให้เงินสักสิบล้านให้เงินสักสิบล้านให้กินเหล้าสักคืนหนึ่งกันนะ เราจะเอาเงินหรือจะเอาเอาศีล อาตมาคิดว่าล้มเหลวทันทีสัจจะนี่เอาเงินดีกว่าเนี่ย มันจะเป็นนั่นส่วนใหญ่ นี่คือว่าคนไม่แน่นอนคนไม่จริงจังกับตัวเอง เรียกว่าคนไม่มีสมาธิในศีลนั่นเอง ความตั้งมั่นในการรักษาศีลไม่มี เรียกว่าศีลไม่มีสมาธิความตั้งใจมั่น มันอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะ เรียกว่าคนไม่มีสัจจะกับตัวเอง เมื่อเราเองตั้งสัจจะจะรักษาศีลตัวโซลานี่แล้ว แต่ก็ไม่ยอมรักษาตามที่เราตั้งเอาไว้ มีคนใดคนหนึ่งมาหลอกให้เรากินเหล้าให้เงินสักเก้าบาทสิบบาทหมื่นบาทแสนบาทเอาทันทีนั่นคือคนหลอกตัวเอง คนโกหกตัวเอง ไม่จริงใจกับตัวเองคนไม่มีสัจจะกับตัวเอง นี่คือว่าสมมติเป็นอย่างนี้ ศีลข้อนี้รักษาง่ายศีลตัวโสดา ถ้าเราไม่รักษา เหมือนกับเราก็ไม่ได้บุญ ไม่ได้กุศลอะไรเลย เหมือนกับว่าไม่ขาดทุนไม่สูญกำไร บาปก็ไม่ได้ บุญก็ไม่ได้ เนี่ยอยู่นี่เองขาด ไม่ขาดทุน กำไรก็ไม่ไม่มีอะไร เห็นนั้นจะพยายามรักษาศีลตัวโซลาเนี่ยซะ เป็นตัวรักษาง่ายที่สุดอยู่แล้ว คือเจตนารักษา ว่านับแต่กับบัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะไม่ละจะไม่กินเหล้าตลอดชีวิต ตัดสินใจลงไปเลยนั่นคือสัจจะวาจา สัจจังมีอวตาวาจา ผู้มีสัจจะนี่แหละจะเป็นตัวหนักแน่นในคุณธรรม ตัวสัจจะนี่แหละจะเป็นตัวฐานใหญ่ของสมาธิของตั้งความตั้งใจมั่น อันนี้ง่ายต่อการรักษาถ้าคนจะรักษา นี่ข้อหนึ่งละเราควรจะมี ถึงในศีลข้อเดียวเนี่ยเราอุ่นใจเราแล้วเราว่าเออเกิดมาในชาติหนึ่ง เรารักษาศีลข้อหนึ่ง หรือจะตายไปในวันนี้หรือสองวันข้างหน้าข้างหน้านี้ก็ตาม ศีลตัวที่เรามีอยู่นี่ก็จะเป็นอานิ อานิสงส์เป็นนิสัยเป็นปัจจัยต่อตัวเราเอง อย่างศีลข้อเดียว ดูที่ว่าอานิสงส์ขนาดไหน เราอุ่นใจในศีล ชีวิตเรามีศีลประจำใจถึงจะมีตัวเดียวก็มีความหมาย สมมุติว่าเรารักษาศีลตัวสุราในแล้ว เราจะมองตัวข้างหน้าต่อไปว่า จะรักษาศีลข้อไหนต่อไป หารักษาตัวง่ายๆนี่แหละ อันนี้ง่ายที่สุด ที่จะรักษาได้ง่ายๆปัจจุบัน เช่นว่าตัวกามเม ตัวกามเมรักษาได้ไหม ง่ายไหม ง่าย แต่เราก็รักษาหรือเปล่าเราก็ไม่รักษา เริ่มใหม่ซะ ศีลข้อไหนจะรักษาง่ายรักษาข้อนั้นเอาไว้ก่อน ตัวยากๆพยายามแก้ไขปัญหากันภายหลัง ศีลตัว ปานาก็เหมือนกันตัวอทินนาความรักเล็กขโมยน้อยก็เหมือนกัน ง่ายทั้งหมดถ้าเราจะรักษาศีล แต่เราก็ไม่สนใจ ถือว่าเรารับศีลจากพระแล้วก็เรามีศีลแล้ว ไม่ใช่ อันนั้นเป็นคำพูดตามภาษาพระ ตามพิธีกรรมเฉยๆ ต่อไปต้องเริ่มใหม่แล้วล่ะ เริ่มรักษาใหม่แล้วล่ะ ในชีวิตปัจจุบันในปีนี้ปีสี่เก้าเนี่ย จะรักษาศีลกี่ตัวเราเลือกเอง คนจะได้สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเราความสามารถของใครของมัน นี่ให้รักษาเอาซะ นี่คือว่าคำสั่งพระพุทธเจ้า การเกิดมาร้อยปีพันปีก็ตามถ้าไม่รักษาศีลก็มีความหมายอะไร ไม่ใช่แบบรับศีลจากพระเป็นศีลขึ้นมาเลยมันไม่ใช่ นั่นคือวิธีกรรมทางศาสนาเฉยๆเราปฏิบัติเราต้องปฏิบัติตัวหมวดศีลให้เป็น เนี่ยตัวศีลห้าเนี่ย เป็นของรักษาง่ายๆ แต่มีข้อหนึ่งที่รักษายากพอสมควรนั่นคือตัวมุสา ตัวมุสาเนี่ยถ้าคนมีคุณธรรมประจำตัว คือมีหิริละอายแก่ใจ โอตปะเกรงกลัวตัวเองแล้ว การพูดสิ่งที่ไม่จริงกับคนใดคนหนึ่งนั้น เราไม่ควรพูด ไม่ควรพูดเท็จ ไม่ควรพูดโกหกส่อเสียดเบียดบันกับใครทั้งสิ้น อันนั้นน่ะพยายามพูดแต่ว่าวาจาใดที่เป็นวาจาที่เป็น กัปปิยวาจาพยายามพูดที่คำดีๆขึ้นมา พูดความจริงขึ้นมา คำพูดอย่างนี้เราต้องฝึกพูดให้เป็น คือวาจาเรามีอยู่แล้ว เอามาใช้ให้เป็นคุณธรรมให้ได้ วาจาเราเวลาพูดทางที่ไม่ดีไม่งาม พูดออกไปก่อเหตุก่อโทษก่อภัยก่อบาปก่อกรรมทำไมเราพูดได้ พูดไปทางที่ดีในคุณธรรมทำไมพูดไม่ได้ อืมมันต้องพูดให้เป็นดิ นี่คือเราต้องสำนึกตัวเองอยู่เสมอๆพอเราปฏิบัติธรรม หมายปฏิบัติต่อวาจาตัวเองนะ ปฏิบัติต่อการทำของตัวเองนะ ปฏิบัติต่อใจตัวเองนะ เพราะใจเรามันเป็นศูนย์รวมใหญ่ของกิเลสตัณหาทั้งปวง